อักขระแถวบนสุด ตอกว่า อาลาวกัสสะทุสาวุธังเป็นกระบองของท้าวเวสสุวรรณที่บรรดาภูตผีทั้งหลายล้วนเกรงกลัวต่อท้าวเวสสุวรรณทั้งสิ้นส่วนอักขระแถวกลางตอกนะโมพุทธายะบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ทรงตรัสรู้ล่วงมาแล้วได้อัญเชิญมาไว้เสริมอำนาจบารมี ส่วนอักขระแถวบ้าแถวล่างและปลายมีดตอก อิสวาสุ บทสวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณอาราธนาอัญเชิญเสริมบารมีส่วนที่กลั่น ที่กลั่นมีดนะครับที่กลั่นมีดตอก อ่านี่ที่กลั่นมีดอ่านี่ นะ ที่กลั่นมีดตอกอสังวิสุโลปูสาภุพะมวลสารที่ใส่ในกลั่นมีดมากมายพร้อมตะกรุดเงิน สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่านพบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้เรามาดูของหายากกันนะครับมีดหมอรุ่นกันภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมวัดห้วยด้วนท่านใดมองหาคาถาบูชามีดหมอทักได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยรูปนี้เป็นรูปเมื่อปีหกสามนะครับ ไปกราบหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็ จารมีดให้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ศึกษาและสะสมมีดหมอรุ่นกันภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้ามตัดด้ามตัดแบบนี้แบบนี้เรียกด้ามตัดนะครับแบบนี้เรียกด้ามตัด แบบนี้เรียกด้ามจำปีนะครับ อ่าจำนวนการสร้างด้ามตัดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มด้ามจำปีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มสำหรับมีดกันภัยรุ่นเนี้ยเป็นมีดวาระวัดสร้างรุ่นกันภัยใบมีด สองจุดห้า นิ้วลายหน้าเกี้ยว อ่าเดี๋ยวผมเริ่มจากนี้นะ ลายหน้าเกี้ยวด้ามตัดไม้เป็นไม้เสาสาราหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินนะครับนี่ตอกลายหน้าเกี้ยวนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูไปพร้อมๆกัน อย่างที่ท่านได้เห็นลายตอกแล้วอันนี้เป็นจีวรเดิมๆนะครับจีวรเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับมาแบบนี้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามันเป็นลายนาคเกี้ยวนี่สวยงามนะเดี๋ยวผมไล่เลย คือมันมันมันเป็นชนวนไอใบมีดเนี่ยมันเป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับมันเป็น ชนวนเหล็กชนวนมวลสารที่ผสมมากมายหลายอย่างครับผมจะไล่ไงเนี่ย เอาเป็นว่ามันเยอะเอาเอาเดี๋ยวค่อยๆฟังไปแล้วกัน หนึ่งตะปูสังฆวานรโบสถ์มหาอุดเป็นโบสถ์สมัยยุคเก่าที่มีประตูทางเข้าหรือประตูทางออกทางเดียวสองตะปูโบสถ์วัดตะเคออำเภอไผ่สาลีสมัยที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้ สามน็อตยึดหัวเสาจากวัดตะเคอ อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์สี่ เป็นมวลสารนะครับเป็นมวลสารนะครับสี่เหล็กตะแกรงเผาศพห้าเหล็กดึงคอศพผ่านการใช้นานมาแล้วยี่สิบแปดปีจากวัดวังเต้า หกเหล็กพลิกศพวัดห้วยด้วนชิ้นนี้ผ่านการใช้นานมานานหลายปี เจ็ดตะปูเผาผีตายโหงจากวัดห้วยด้วนแปดกำไลสำริดสมัยอู่ทองเป็นกำไลข้อมือที่ติดกระดูกแขน เก้ามีดดาบโบราณสมัยอโยธยาสำริดปอกรัดกันมีดโบราณสิบโซ่ตัวนักโทษอุจการเรือนจำนี้ปัจจุบันอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนี่แค่สิบนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเลยเพราะมันเยอะมาก เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า มีดเนี่ยเป็นการตอกลายนาคเกี้ยวนะ เป็นลายตอกลายนาคเกี้ยวนะและตอกว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนอ่า ปลายมีดไม่มีโค้ดนะเป็นเป็นมีดวัดปลายมีดไม่มีโค้ดนะ มวลสารอุกันมีดก็แน่นนะ เจ้าเจ้าของเก็บสวยนะครับ ก็ส่วนอักขระบนใบมีดเมื่อกี้ผมได้ไล่เรียงให้ฟังแล้วก็ ก็เดี๋ยวนะ ก็ได้ไล่เรียงให้ฟังแล้วพี่ๆอาจจะได้ฟัง ด้วยแล้วเมื่อกี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วผมจะให้ดูว่า นี่ตอกเลขนี่นี่เลขหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์อันนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็จะตอกโค้ดนี่ โค้ดนี่เป็นโค้ดทอธงนะเป็นโค้ดทอธงแล้วทอธงตรงกลางแล้วมีดาวกระจายอยู่นะทอธงตรงกลางแล้วมีดาวกระจายเหมือนกันเห็นไหมครับ ส่วนกลั่นมีด ฝังตะกรุดเงินนะครับฝังตะกรุดเงินฝังแบบโผล่เลยแล้วที่ตะกรุดเนี่ยเห็นไหม ต่อโค้ดไว้ด้วยไหมเป็นโค้ดทอธงเหมือนกันนะครับเห็นไหม เป็นเป็นโค้ดเหมือนกันแล้วก็มีดาวกระจายเหมือนกันนะ นะ มากมายหลายอย่าง เดี๋ยวผมว่า ผงมวลสารที่กะใส่ในกันมีดดีกว่า มวลสารที่กะใส่ในกันมีดเนี่ยมีเกศาหลวงพ่อพัด ชานหมากหลวงพ่อพัดนะครับ ผงพุทธคุณหลวงพ่อเดิมผงเมตตาหลวงพ่ออ่อนวัดหนองไผ่ผงพุทธคุณหลวงพ่อหมุนดวงเศรษฐีผงสมเด็จฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่ราคาสูงนะครับ ผงแร่น้ำพีผงไม้แก่นคูนตายพาย กระเบื้องโบสถ์วัดหนองหลวงเกจิอธิษฐานก็มีหลายท่านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้ว เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวเมื่อ ห้า ตุลาคมปี หกสอง หรือ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอที่เป็นศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม วันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกสอง แล้วก็หลวงพ่อสมศักดิ์หลายหลวงพ่อเท่าทหารเอกพระเจ้าตากสินเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกสอง และหลวงพ่อพัดเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวเสกวาระสุดท้ายเมื่อ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะเสกวันที่ เก้า ด้วยดีมากเลย เนี่ยมวลสารก็เข้มขลังมากมายเลยผมให้ชมนะ นี่ให้ชมพร้อมฝักเลย สวยจริง ผมไม่โกหกหรอก หายากด้วย ตอนนี้ถือว่าหายากมาก มากๆเลย นะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องยังมีอีกหลายเล่มนะตอนตอนนี้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแปดรอบ สองจุดห้า อะไรมากมายเต็มไปหมดนะครับเข้ามาเยอะมาก เช่าเข้ามาไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ ทำคลิปไม่ทันเลยทีเดียวเชียวด้วยงานประจำด้วยอาทิตย์นี้ใครว่างเรียนเชิญนะครับ งานประกวดพระเครื่องจังหวัดนครปฐมนะครับ ไปร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนกัน สวยนะครับเห็นไหมครับผมให้ชมชัดๆทีละนิดทีละนิดนะครับเผื่อพี่ๆประกอบการตัดสินใจว่าควรเก็บรุ่นนี้ดีไหม นี่นะตอกเลขตอกโค้ดเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ย ทำดีอ่าเห็นเห็นเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมว่าตรงตะกรุดเงินเนี่ย อ่ะมันมีตอกโค้ดไว้ด้วยเนี่ย เป็นการมามั่วมามั่วไม่ได้นะครับว่าเอ้ยตะกรุดของอันนี้หรือเปล่าอ่ามามั่วมั่วไม่ได้เลยนะครับ อ่ายังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยวไอ้มวลสารเนี่ยที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นมวลสารเดียวกับเหล็กพญาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นปีหกหนึ่งหรือ หอระฆังนะนะผมจากที่ผมดูแล้วมันมันมันเป็นมวลสารชนิดเดียวกันนะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้น้องลาไปก่อนนะฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยให้ชมอีกครั้งนี่ตะกรุดเงินอุดกันนี่หายากนะรุ่นนี้หายากอยู่ ใครมีอย่างนี้นะแบ่งปันนะทักแชทได้เลยนะจ๊ะ ราคาตรงกันปิดให้ทุกเล่มนะครับ นี่ ยังไงคลิปนี้น้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเช้าอยู่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ